สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่นะคะ การแข่งฟุตบอลโรงงานน้ำตาล แข่งฟุตซอลซั้นดอกพี่น้อง วันที่ 3 นะคะ เฮาก็มาขายของคือเก่าล่ะพี่น้อง แต่วันนี้ผู้ชายเยอะมาก เพราะว่าเขาแข่งทั้งเบิดสี่คู่นะคะ จัดเป็นแปดทีม น้องลูกพีชใจเริงมากค่ะ โอ้ย ขายของบ่เป็นอันขายของกันเลยทีเดียว เฮ้ย ไอ้เสื้อเบอร์ 7 ฉันหลงรักเขา ให้เห็นแบบแวบๆ นะคะ หลังจากฝนตกสองมื้อนะคะ มื้อนี้ตกช่วงเช้าไปแล้วนะคะ หวังว่ามันสิบ่ตกอีก เพราะเฮาบ่ได้ขายของนะคะ เฮาก็มานั่งเฝ้าชม กินลมชมวิว ขายของนี่เป็นแค่การมาเฮ็ดเสริมซื่อๆ นะคะ แต่ว่าจุดประสงค์จริงๆ อีหล่าไปซอมผู้บ่าวนะคะ โอ้ย ไอ้เต้าเสื้อชมพู เอ้ย ฉันเขิน มีแต่ผู้ตาฮักพี่น้อง ผู้บ่าวโรงงานน้ำตาล โอ้ย โอ้ย เบิ่งจั่งใดก็ใจสั่น เอ้ย พี่น้อง นี่ค่ะ นั่งซอมทาง ให้อ้ายมาซื้อของ อยู่กับน้องสาวเหมือนเดิมค่ะ เหงาบักคักค่ะ เฮาก็นั่งเบิ่งไปเรื่อยๆ นะคะ เปลี่ยนคู่ไปเรื่อยๆ เปลี่ยนคู่เตะไปเรื่อยๆ มันสนุกมาก เขาบ่ตีบ่ฆ่ากันเด้อพี่น้อง มันเลิศ มันเป็นฟุตบอลแบบ คือจั่งฟุตบอลชุมชนนี่แหมค่ะ บ่ได้มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง เล่นแบบเป็นมิตร เล่นแบบบ่เล่นแรงนะคะ แบบมันเลิศ ก็เลยมานั่งเบิ่ง กองเชียร์ก็ม่วนเพราะกองเชียร์ นักฟุตบอลก็ม่วนเพราะนักฟุตบอล เอ้ย เป็นคือจั่งจัดงานเลี้ยงโรงงานนี่แหมค่ะ ทุกคนสนุกสนาน แม้กระทั่งนักฟุตบอลและกองเชียร์นะคะ พากันม่วนแตกทืดๆ อยู่ การเตะฟุตบอลนะคะ นี่ เห็นบ่ กองเชียร์ม่วนหลาย พากันสนุกหลาย เบิ่งนะคะ กองเชียร์ม่วน นักฟุตบอลก็มีกำลังใจนะคะ เขาแบ่งกันเป็นแผนกแผนกนะคะ แบ่งกันมาลงแข่งฟุตบอล แผนกไผแผนกมัน มันก็เลยม่วน อีฉันก็ม่วนค่ะ ถึงสินั่งอยู่ไกลๆ อีฉันก็ซอมแบบม่วน และแต่สิ่งที่บ่น่าเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นค่ะ อ้ายเขาแล่นตำกัน แขนน่าสิซ้นหรือหยังสักอย่างนี่นะคะ ก็เลยให้รถ 1669 มารับ ขอให้พี่หายไวๆ นะคะ ทุกคนหลังจากคนป่วยไปแล้ว ทุกคนก็กลับมาครึกครื้นเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ ซ้อมทาง โอ้ย มีแต่ผู้บ่าว เอ้ย ลอยทายเขาบักคักค่ะ ในขณะที่กำลังเชียร์ฟุตบอลไป เฮาก็ขายของไปนะคะ สนุกสนาน เอนจอย พี่ๆ โรงงานน้ำตาลนิสัยดีมากค่ะ สนุกมาก อีฉันเทิงขายเบียร์ เทิงถืกผู้บ่าวแซว อีหล่าก็เขิน โอ้ย อันนี้เป็นช่วงเตะจุดโทษนะคะ อันนี้น่าจะเป็นคู่สุดท้ายค่ะ ทุกคนก็เลยแบบปลดปล่อยแล้วนะคะ เป็นช่วงที่แบบจอย เอนจอยแล้ว เตะจุดโทษเนาะค่ะ เพราะว่าได้ 0 ต่อ 0 นะคะ นี่เข้าไปแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ย กองเชียร์กะม่วน อ้ายฝั่งทางพุ้นจักเชียร์ทีมใด ทีมใดเตะเข้ากะเชียร์ เชียร์เบิดซุทีมไปเลย นี่ล่ะค่ะ เขาเอิ้นว่าน้ำใจนักกีฬา สนุกมากค่ะ อีฉันก็ขายจนดึกเลยนะคะ มื้อนี้เพราะว่าฝนบ่ตก ลูกค้าก็สิมาซื้อช่วงเตะบอลแล้วนะคะ นี่ อีโอ๊ตค่ะ ลูกสาวอีฉันเอง เอิ้นมาหานี่บ่เคยมาดอก แต่ว่าผู้ชายเอิ้นนั่นเร็ว เร็วบักคัก
มื้อนี้ก็ขอตัวก่อนนะคะ ฝากอำลาด้วยลูกสาวลูกโอ๊ตแสนสวย บ๊ายบายค่ะพี่น้อง